เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN สวัสดีค่ะ 8:01 น.มาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาจากสำนักข่าว INN ค่ะ
เกาะติดไทยสู้โควิด -19 อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเว้นระยะห่างทางสังคม
เริ่มต้นกันที่ประธานวิปรัฐบาลเชื่อนะคะสสยึดมติพรรคไม่มีคนแตกแถวไปร่วมลงชื่อกับฝ่ายค้านเปิดสภาสมัยวิสามัญค่ะ นายวิรัต รัตนเศรษฐ์ สสพรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาลนะคะเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ถึงการหารือกับวิปรัฐบาลเรื่องเปิดสภา สมัยวิสามัญว่าการหารือกับวิปรัฐบาลในวันนี้เป็นการนัดคุยประสานงานกันทางโทรศัพท์พูดคุยกันไม่ได้มีการประชุมรวมตัวกันค่ะส่วนเรื่องของข้อสรุปนั้นได้เป็นเพียงแค่แนวคิดของวิปรัฐบาลเท่านั้นยังไม่ได้ข้อสรุปของมติอย่างเป็นทางการค่ะทางนี้เมื่อถามว่ามีความกังวลว่าจะมีสสสวนมติร่วมลงชื่อกับฝ่ายค้านหรือไม่นายวิรัตกล่าวนะคะว่าไม่มีความกังวลใจแต่อย่างใดค่ะเพราะเชื่อว่าสสทุกคนจะทำตามมติของพรรคที่แต่ละคนสังกัดอยู่อย่างแน่นอนค่ะสรทนะคะหนุนปลดล็อกดาวน์ค่ะธุรกิจห่วงกิจการขนาดกลางและขนาดเล็กล้มลูกจ้างขาดรายได้ขอให้ดูรอบคอบหวั่นโควิด -19 ระบาดเพิ่มเป็น2เท่านางสาวกัญญภัคตันติพิพัฒน์พงศ์นะคะประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยหรือสรทเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ว่าส่วนตัวเห็นด้วยหากจะมีการปลดล็อกดาวน์ธุรกิจเพื่อให้ทุกอย่างได้ขับเคลื่อนในแบบที่ควรจะเป็นโดยเฉพาะกิจการขนาดกลางและขนาดเล็กไปจนถึงแรงงานที่มีความน่าเป็นห่วงมากหากทุกอย่างยังหยุดชะงักไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้แต่การปลดล็อกดาวน์ธุรกิจนะคะทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องไปพิจารณาให้รอบคอบเนื่องจากหากเปิดให้ห้างสรรพสินค้าตลาดหรือเปิดให้ประชาชนสามารถรวมตัวกันได้อาจจะทำให้การแพร่เชื้อของโควิด -19 กลับมาระบาดเพิ่มเป็น2เท่าเหมือนกับต่างประเทศได้ค่ะขณะที่การส่งออกไทยนะคะสำหรับโควิด -19 ค่ะยังเป็นประเด็นหลักที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเนื่องจากประเทศคู่ค้าหลักไม่ว่าจะเป็นสหรัฐหรือยุโรปเองนะคะต้องประสบปัญหาอย่างหนักหน่วงพอสมควรแต่หากไตรมาส 1 และไตรมาส 2 ตัวเลขส่งออกไทยเป็นบวกก็มีโอกาสที่ตัวเลขทั้งปีของประเทศไทยจะขยายตัวเป็นบวกได้ค่ะ ปิดท้ายกันที่สภาพอากาศนะคะกรมอุตุนิยมวิทยาเผยประเทศไทยตอนบนค่ะพายุลดลงภาคใต้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นลมแรงขณะกทมมีฝน20%ของพื้นที่ค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยานะคะรายงานลักษณะอากาศทั่วไปใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าค่ะพายุฤดูร้อนในประเทศไทยตอนบนมีแนวโน้มลดลงแต่ประชาชนบริเวณดังกล่าวนะคะยังคงต้องระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในระยะนี้สำหรับเกษตรกรค่ะควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วยสำหรับพื้นที่ภาคใต้นะคะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นกับมีฝนตกหนักบางพื้นที่และมีลมกระโชกแรงค่ะส่วนอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรขอให้ชาวเรือนะคะ เดินเรือด้วยความระมัดระวังในระยะนี้ด้วยค่ะขณะที่พยากรณ์อากาศพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศาเซลเซียสสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียสค่ะลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ จบการเสนอข่าว 8:05 น.ค่ะ เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN